วันนี้คือเราจะมาเล่นเกม Bakso Malang Anomalies อะไรสักอย่าง ไป นี่แค่ซาวก็ขนลุกแล้ว ตอนนี้กำลังรอ teleport ไอ้ห่าเอ้ย ตกใจหมด ออกไป เมื่อไรอะ โอ้ย สวัสดีทุกคนอีกครั้งด้วยนะคะ อยู่ในเกม Bakso Malang Anomalies เป็นเกมก๋วยเตี๋ยวของอินโดนีเซียนะ คำเตือนความกลัวเสียงดังก้อง เพลงสยองขวัญอาจทำให้คุณไม่สบายใจ คลิกที่ไหนก็ได้เพื่อข้ามขั้นตอนการโหลด คลิกที่ไหนก็ได้ อ๋อ เปิดมานะคะ เขาก็จะให้เราเตรียมเป็นคลิกเพื่อเตรียมพร้อมนะคะ สำรวจก่อน อันนี้คืออะไรอะ ตู้มีขาเดินได้ อันนี้เขาก็ให้เรา เอาหัวหาย อันนี้คืออะไรอะ คืออะไรอะ ทำให้ทุกคนตกใจ คลิกกันเลย โอ้ย เอามีจานหนึ่งจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่การทำงานช่วงกลางคืนที่บักโซ คุณได้ลูกค้าแล้วมาเริ่มทำบักโซ มา ฉันสามารถรับประทานบะหมี่บักโซได้หนึ่งอันไหม แน่นอน มันจะเป็น 12,000 รูเปีย ใช่ไหม แสดงให้เห็นว่าคิริส วางชามและฝาชาม ไหนชาม นี่เหรอ มันไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เน็ตเหรอ ว่ากดค้าง ไม่ได้อ่ะ ดูมุดหนึ่งนะ เดี๋ยว ฉันขอชามหน่อย แบบเดี๋ยวหาโหลดเน็ตก่อน เฮ้ย มันมีกฎให้อ่านด้วย แบบอ่านกฎก่อน เคล็ดลับ ผีคุณยายจะต้องได้รับการบริการ พวกเขาคือผีที่อยู่บริเวณไหล่ของลูกค้า ผีคุณยายที่มีผีอยู่บนไหล่ของลูกค้า คุณสามารถรับคำแนะนำได้หากพวกเขาบอกว่าพวกเขาให้คำแนะนำแก่คุณ เงินก็จะไม่ได้เพิ่ม อย่านั่งลงเมื่อมีลูกค้ามาใช้บริการ หรือคุณจะถูกไล่ออก กด Q เพื่อใช้ดวงตาที่3ของคุณ ใช้มันเพื่อตรวจสอบลูกค้า แต่อย่าใช้มันขณะยืนและอย่าใช้มันเป็นเวลานาน อ๋อ ถ้าเรากด Q ก็จะเป็นการเปิดดวงตาที่3เพื่อตรวจสอบลูกค้า และห้ามใช้นานด้วย ใช้บริการชาวบ้านพร้อมทารกสีเขียวบนไหล่ คืออะไรอะให้บริการ คือให้ก๋วยเตี๋ยวชาวบ้านที่มีเด็กเขียวอยู่บนไหล่ กฎที่ต้องปฏิบัติ ย่ออ่านได้ไหม <laughs> กฎที่ต้องปฏิบัติ จัดบริการลูกค้าทั้งหมด โดยไม่มีข้อยกเว้น ถ้ามีผีอยู่บริเวณไหล่ของพวกเขาให้เสิร์ฟอาหารให้กับพวกเขา แต่อย่าจ้องมองพวกเขา หากมีอาการผิดปกติให้นั่งลงบนเก้าอี้ คืออะไรวะ หนึ่ง ถ้ามีผีอยู่บริเวณไหล่ของพวกเขา อ๋อ ถ้าเกาะอยู่ตรงไหล่ ลูกค้าทุกคนต้องจ่ายเงิน 12,000 บาท เออเป็นบาทอะสำหรับบะหมี่บักโซ และ 7,000 บาทสำหรับเครื่องดื่ม ถ้าเห็นเลือดไหลออกมาจากลูกชิ้น ให้นั่งลง ใช้ดวงตาที่3ของคุณเพื่อตรวจสอบความผิดปกติ แต่อย่าใช้มันนานเกินไป เพราะอาจจะเกิดอะไรร้ายแรงขึ้นกับคุณ ทำตามทุกกฎ อันนี้คือ เพื่อเปลี่ยนไปสู่ตัวละครผู้หญิง อันนี้คือรถแว้นรถกลับได้ไหม นี่เราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะ ลูกค้าแป๊บหนึ่ง ฉัน ชามันกดยังไงอะ มันกดไม่ได้อะ เอ้า ทำไมกดไม่ได้อะ อุ๊ย ตกใจ ลูกค้า แล้วดูดิ ความสยองนะ น่ากลัวมากเลย แล้วเราต้องทำยังไงอะ อุ๊ย เราเก็บชามไม่ได้อะ เน็ตมันไม่โหลดเหรอ เฮ้ย อันนี้มีด้วยนะ ซูมได้ไหม คาตานะเพื่อป้องกันอาการอาชญากรสำหรับ อ่านไม่ออก มองไม่เห็น ทำไมชามฉันไม่ได้แล้ว อ๋อ กดค้าง ปาติโท ใส่ลูกชิ้นเนื้อลงในหม้อ อันนี้ลูกชิ้นเหรอ อ๋อ เป็นเส้นแล้วก็ลูกชิ้น แล้วก็ให้ทำอะไรอะ ใส่ลูกชิ้นและเนื้อลงในหม้อ อันนี้คืออะไร ใส่ลงในหม้อ อ้าว เราลืม อันนี้เป็น อะไรอะดูก่อน เต้าหู้ น่าจะเป็นเต้าหู้ ใส่ชาม เราก็ ใส่ น้ำซุป สูตรเด็ด แล้วก็เสิร์ฟเลยเหรอ ใส่ผักซอสลงในชามบัน น่าจะเป็นซอสมะเขือเทศกับซอสซีอิ๊วดำ ทานให้อร่อยนะคะ คุณลูกค้า เป็นถุงแล้วเนี่ย ทานให้อร่อยนะคะคุณลูกค้า ขอบคุณ ถึงที่คุณพร้อมจะเปิดรับลูกค้าเพิ่มเติมแล้ว อย่าลืมกฎกติ อย่าลืมอ่านกติกาและทำตามกฎกติกา ไม่ลืมนะคะ นั่งรอเลย นั่งรอได้ไหม อ๋อฮะ มันไม่ต้องไอ้นี่ มันจะมีอะไรแปลกๆมาไหมเนี่ย ขนลุก อุ้ย อะไรอะ โอ๊ย ทำไมเงียบอะ นั่งรอได้ปะ ไหนลูกค้าล่ะ เบาเสียงก่อน <laughs> ไม่เห็นมีลูกค้าเลย ไหนลูกค้า อ๋อ ก็รออยู่ตั้งนานแล้วว่าทำไมไม่มีลูกค้า คือเขาให้กลับมาอ่านกฎใหม่นะ อ๋อ ตรงนี้มันกดได้ เรามาอ่านใหม่ กฎที่ต้องปฏิบัติ จัดบริการลูกค้าทั้งหมดโดยไม่มีข้อยกเว้น ถ้ามีผีบริการเขาจะเซิร์ฟพวกเขา อ๋อ เราอ่านไปแล้ว มาแล้วค่ะลูกค้าคนแรก เขาโอนมา12 โอเค ถูก มีอะไรแปลกๆไหมดูก่อน คุณลูกค้าไม่มีอะไรแปลกๆใช่ไหม เอาวันนี้ออกดิ คุณลูกค้า คนปกตินะ ดูเหมือนจะปกติ เราก็จะเสิร์ฟเป็น บะหมี่ปักใต้ <laughs> เอ้า ทำไมมันยังไม่ มันต้องอ่านกฎให้หมดก่อนเหรอ เราก็อ่านแล้วนี่ เนี่ย อ๋อ ชามอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกดแล้ว แล้วเราก็จะเติมเป็น น้ำ อ๋อ มันไม่ต้องทำทุกครั้งใช่ไหม เออ นี่จ้า แล้วก็ต้องโรยผักชี ได้แล้วจ้า เออ ครับคุณ แต่ลุงหน้าเหมือนคนนั้นเลย คนแรกอะ เริ่มขนลุกแล้ว คนต่อไปจะเป็นใครมันเนี่ย อุ๊ย เหี้ย มาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> แล้วดูซาว น่าอุ้ย อีบักห่า โอ้ย แม่งวาร์ปมาอย่างนั้นเลยเหรอวะ โอ้โห ฉันกำลังอยากอาหารกรุณาทามิโซ แน่นอนฉันจะให้เป็น เอ้ย ทำไมโอนมาเกินอ่ะ ลูกค้าโอนมาเท่าไหร่ เมื่อกี้เนี่ย อย่าลืมให้ทุกคนจ่ายเงินในอัตราที่ถูกต้อง ทำไมโอนมา ตรวจสอบได้ไหม หรือว่าถูกแล้วเขาเอาน้ำด้วยใช่ปะ อุ๊ย ลืมอ่านตรงนี้ ถ้าบอสมาให้บริการเขา ถ้าคุณไม่ต้องการอะไรให้ที่ดีกว่าไม่รู้ คุณสามารถจบการทำงานได้ตั้งแต่ ได้160รูปีขึ้นไป แต่กรุณาได้รับ 1 ล้านรูปีก่อนจะจบงาน ฮิ เฮ เฮ จำนวนการโจมตีของ ตรวจได้ปะ ไม่มีแล้ว ปกติแล้วมั้ง ปกติแหละ ใช่ไหมตาแว่น ซอส ผักชี แล้วก็ นี่จ้า ทานให้อร่อยนะจ๊ะ ปกติไหมเนี่ย เตรียมนั่ง ใครอะ อะไรวะ วีโอวี ก็สงสัยว่าอะไรนักรบ มาแล้ว โอ้ย เด้งเชียว อะไรวะ ร้องเป็นช้างเลย ร้องเป็น โอ้ย ไม่ขายละ แล้วรถหายไปไหนอะ เน็ตฉันช้าเหรอ เด็กแว้นแต่รถหาย รถแกอยู่นี่หรือเปล่า นี่ไงโหลดแล้ว เดี๋ยวแป๊บ อะไรอ่ะ เฮ้ย ขนลุก เฮ้ย เข้าใกล้เรื่อยๆไปเนี่ย ผีกระสือ ปกติใช่ไหม ฉันละขนลุก อุ๊ย เราเสิร์ฟได้ไหมเนี่ย มีอันนั่นอยู่อะ เราเสิร์ฟได้ใช่ปะ ถามทุกคน โอ้ย ขอบคุณจ้ะลูกเฮ้ยตกใจเสียงรถ น่ากลัวกระสือ ทำไมมันจ้องมาทางนี้ล่ะ นั่งรอก่อนได้ปะ ไข่ นั่งรวมเพื่อไปเสร็จคำ คืออะไรอะ ให้ทำอะไรอ่ะ ให้เราไปจัดส่งเหรอ แล้ว จบงานได้ยัง ตอนนี้เราได้ตังค์เท่าไหร่แล้ว 63เมื่อกี้เขาบอกว่าให้นะ 160,000ทำไปก่อนเถอะ ไปที่จักรยานสีเหลือง ไปไหน โอ้โหแหวนจะแหวนนะ อือหือ แป๊บหายใจก่อน ตอนนี้คือมีสิ่งก่อสร้างหรือเปล่า เดินไปไหนอ่ะ อุ๊ย คนใช่ปะ เดี๋ยว ไอ้เหี้ยไม่ใช่ กลับ กลับบ้านด่วน ดีนะดูก่อนถ้าไม่ดูนะ ฉันเสิร์ฟให้อะไรดิ้นๆไม่รู้ ก็อยู่ในผ้า ยังอยู่ ในผ้าห่อศพอ่ะขนลุก เมื่อไรฉันจะจบเกมได้ล่ะทีนี้ ฉันลาออกเลยได้ไหม ฉันนั่งรอได้ปะ ห้ามนั่งเยอะเกินนี่หว่า คอมพิวเตอร์ ฉันไม่อยากจัดส่งละ อุ๊ย ฉันสามารถรับประทานบิงซูได้ไหม แป๊บนะ โอเค ถูก ไอเจนั่นยังไม่อยู่ แป๊บหนึ่งนะ ไม่เล่นแล้ว ฉันจะออกจากเกมนี้แล้ว มาอีกคันละจ้า ฉันแม่งตรวจทุกคนเลยได้ไหม เออปกติ โอเค นี่เกม Roblox จริงไหม ใครบอก Roblox เป็นเกมเด็ก ถ้าเด็กเล่น เด็กอาจจะเล่นเก่งกว่าเรา ไปจ้า ขอบคุณครับ ตกใจเสียงรถอะ เตรียมนั่งก่อน jump scare มากเลยนะ ใครละทีนี้ วิ่ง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  คืออะไรอะ ทำอะไรอะ I want to eat I want to eat ฉันอยาก คืออะไรอะ โอนมาถูกนะ โอเค ทำไมทำท่านั้นอ่ะ ดีดกีตาร์ พี่เสกโลโซหรือเปล่าเนี่ย พี่เสกโลโซปะ โอ้ย ให้ทำอะไรต่อ ได้แล้วนี่ อ้าว ทำไมเสิร์ฟไม่ได้อะ เน็ตช้าหรือเปล่า แบบนั้นเน็ต อ๋อ หรือว่าเขาเอาอันนี้ด้วยเหรอ ใช่ไหม อ๋อ เขาเอาน้ำด้วย ทานให้อร่อยนะ เฮ้ย ตัวเขียว อุ้ย หืม ถ้าเราเสิร์ฟผิด จะมีตัวเพิ่มมาเรื่อยๆหรอ ห้อยสองตัวเล็บ อุ้ย ออกแล้ว ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว กูไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วได้ไหม เขาถือกระติกน้ำมาด้วย ฉันให้ห้าม อ๋อ เขาจะเอาน้ำด้วยเหรอ ตรวจทุกคนอะ ไม่มี โอเค แน่นอนฉันจะให้บะหมี่บักโชให้คุณ ฉันจะเอาชามใส่กล่องให้คุณ ปราดโอนมาตั้ง50,000แล้วเขาให้ทิปมาด้วยนะ เริ่ม ระหวาดระแวงละแล้วเมื่อกี้ อ๋อ มันท่าทางแปลกๆ แล้วเราก็ไม่รู้คิดว่านางดีดกีตาร์ เป็นดาราอะไรเงี้ย ดารานักร้อง เราไม่อยากเล่นแล้วอะ เราออกได้ไหมอะ นี่จ้าเดี๋ยวไปชี้หน้าแป๊บหนึ่ง แล้วเขาก็จะเอาน้ำด้วยแก้วหนึ่ง อย่าลืมขวดน้ำของคุณ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ฉันเป็นผู้ชายเลยเนี่ย ไม่ได้หรอได้ไหม อ่ะ คืออะไรอะ เอ้าเราไม่ได้ปฏิเสธเอ้ย เผลอไปกดนั่ง ชีวิตฉัน อีกคนเดียวฉันก็จะลาออกได้แล้ว ฉันคนอุ๊ยโผล่มา3ตัว ปกติไหมเนี่ย ฉันสามารถรับประทานบะหมี่ซูซูได้ไหม ภาษาเกาหลีด้วย เช็คก่อนเลย แป๊บ เฮ้ย บักห่าเอ้ย ดีนะฉันดูก่อน ออก ไม่เล่นละ ไม่เล่นละ